สวัสดีทุกท่านครับผมช่างอาทิตย์จากเพจแบบบ้านแสงตะวันนะครับวันนี้จะพาทุกท่านนะครับมาชมเป็นบ้านสไตล์ Contemporary นะครับหลังนี้เป็นบ้านจะเรียกว่า2ชั้นก็ได้หรือชั้นครึ่งก็ได้นะครับเพราะว่าชั้นบนเนี่ยยกค่อนข้างที่จะสูงนะครับใกล้เคียงกับแบบที่เป็น2ชั้นเลยนะครับแต่ว่าลักษณะมันจะคล้ายกับชั้นครึ่งก็คือมันจะมีส่วนที่เป็นชั้นเดียวนะครับแล้วก็ส่วนที่เป็น2ชั้นนะครับเดี๋ยวมาดูรอบๆบ้านกันนะครับ ผนังด้านข้างนะครับจะไม่ค่อยมีการตกแต่งมากเท่ากับด้านหน้านะครับด้านหน้าจะเป็นด้านที่ดึงจุดสนใจได้มากที่สุดนะครับด้วย รูปแบบนะครับทั้งหลังคาที่เป็นชุดที่เป็นหกเหลี่ยมนะครับแล้วก็ชุดที่เป็นหินประดับนะครับ หลังนี้นะครับกระจกก็จะเยอะนิดนึงแต่ก็ไม่ได้ถือว่าเยอะมากนะครับก็ไม่ถือว่าเปลืองผ้าม่านกันเลยนะครับแต่ว่ากระจกตัวนี้นะครับก็จะช่วยในเรื่องของแสงนะครับส่วนเรื่องทิศทางนะครับของหน้าบ้านเนาะผมแนะนำนะครับหน้าบ้านเนี่ยคือกระจกมันเยอะนะครับก็ควรที่จะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกหรือว่าทิศเหนือนะครับเพราะว่า2ทิศนี้เนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องแดดส่องนะครับแต่ถ้าเราหันหน้าไปทางทิศใต้นะครับอันเนี้ยคือแดดส่องทั้งวันนะครับหรือว่าหันหน้าไปทางทิศตะวันตกโอเคตอนเช้ามันไม่ส่องก็จริงแต่ตอนบ่ายนะครับเป็นช่วงที่แดดแรงมากนั่นคือแดดจะส่องเต็มๆเลยนะครับแล้วช่วงเย็นๆอย่างเงี้ยมันก็ยังเก็บความร้อนอยู่นะครับบริเวณหน้าบ้านเพราะฉะนั้น ทิศทางนะครับที่เหมาะที่จะหันหน้าบ้านนะครับก็ลองเลือกดูนะครับว่าที่ดินของเราเนี่ยมันสามารถหันไปทางทิศตะวันออกได้ไหมหรือว่าทิศเหนือได้ไหมนะครับถ้าไม่ได้ก็อาจจะต้องแก้ปัญหาด้วยวิธีอื่นนะครับอาจจะเป็นการปลูกต้นไม้นะครับหรือเลือกผ้าม่านที่มันหนาๆหน่อยนะครับเพื่อป้องกันแสงแดดที่ส่องเข้าไปในบ้านนะครับผม โอเค เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันด้านในกันนะครับ เดี๋ยวผมเริ่มที่ชั้น 1 ก่อนนะครับ ชั้น1นะครับจะเห็นได้ว่านะครับจุดเริ่มต้นนะครับการที่จะเข้าบ้านเนี่ยมันจะ เป็นช่วงของที่จอดรถนะครับ เป็นช่วงใต้ถุนนะครับ แล้วก็มีบันไดนะครับขึ้นมายังระเบียง ระเบียงนี่จะอยู่ตรงโซนกลางบ้านนะครับ ชั้นล่างนะครับ ระเบียงนี้ถือว่าใหญ่มากนะครับ สมมติเราจอดรถเข้ามานะครับ เราเดินขึ้นมาตรงนี้ได้เลยนะครับ เดินขึ้นมานะครับ แล้วก่อนที่เราจะเข้าห้องรับแขกนะครับ ประตูจะอยู่ด้านข้างนะครับ ก็คือเราเข้าฝั่งนี้นะครับ เข้ามาก็จะเจอห้องรับแขกนะครับ ตรงนี้ก็คือออกแบบให้เป็นโถงที่แบบสูงโปร่งนะครับ ความสูงเดี๋ยวมาดูความสูงกันสูงแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมวัดให้ดูก็แล้วกันนะครับ จากพื้นถึงฝ้านะครับ ก็อยู่ประมาณ 4 เมตรนะครับ อันนี้เราจะไม่รู้สึกอึดอัด เพราะตรงนี้คือวอลลุ่มมันจะยกขึ้นนะครับ เราทำให้สูงโปร่งนะครับ ก็บอกได้เลยว่าห้องเนี้ยเย็นสบายแน่นอนนะครับ เพราะว่าห้องที่มีเพดานสูงเนี่ยคือความร้อนเนี่ยมันจะระบายขึ้นสู่ด้านบนนะครับ แล้วช่วงที่เป็นด้านล่างเนี่ยก็จะมีความเย็นนะครับมาดูกันต่อนะครับ หลังจากเข้ามาห้องรับแขกแล้วตรงนี้นะครับ ถัดไปด้านหลังนะครับ ระดับเดียวกันนะครับ ด้านหลังก็จะมีห้องนอน 1 ห้องนะครับ ห้องนอนอยู่ติดกับห้องน้ำรวมเลยนะครับ หรือว่า ลูกค้าอาจจะปรับเปลี่ยนเป็นห้องน้ำในตัวของห้องนอนก็ได้นะครับ ถามว่าปรับได้ไหมปรับได้ เพราะว่าบริเวณในห้องครัวนะครับ ก็จะมีห้องน้ำรวมอีก 1 ห้องนะครับ ก็สมาชิกท่านอื่นก็สามารถเข้าห้องน้ำรวมได้นะครับ โดยที่ห้องนี้เราจะทำให้มันเป็นแบบส่วนตัวของห้องนอนด้านหลังนะครับ ก็แค่ย้ายประตูมาไว้ฝั่งนี้นะครับ สุขภัณฑ์นี้แทบจะไม่ได้ปรับเปลี่ยนเลยนะครับ ก็สามารถใช้ได้เลย ห้องน้ำก็เป็นแบบแยกส่วนเปียกส่วนแห้งชัดเจนนะครับ เพราะว่าอาบน้ำเนี่ยไม่เปียกโซนที่แห้งแน่นอนนะครับ ก็คือสามารถใส่เป็นกระจกหรือว่าเป็นม่านนะครับพลาสติกนะครับ อาบน้ำได้เลยนะครับ ถัดกันมานะครับ ถ้าเดินไปนะครับ จะลงบันไดนะครับ ประมาณ 3 ขั้นนะครับ ระดับตรงนี้นะครับ ก็คือห้องครัว ห้องครัวก็จะต่างจากที่จอดรถประมาณ 10 เซนนะครับ ก็จะเป็นห้องครัวนะครับ ห้องครัวก็อันนี้ผม guideline ให้นะครับ การจัด ชุดห้องครัวนะครับ แล้วก็มีโต๊ะทานอาหารด้วยนะครับ ก็สะดวกนะครับประกอบอาหารด้วย หรือว่าจะเข้าห้องน้ำล้างมืออะไรประมาณนี้นะครับส่วนตรงห้องครัวนะครับ ประตูจะมีออกสู่ด้านนอกเนี่ยสองฝั่งก็คือด้านหลังก็คือเราออกไปยังลานซักล้างนะครับอาจจะไปซักเสื้อผ้าตากเสื้อผ้า หรือว่า ล้างเครื่องใช้อะไรต่างๆ ด้านหลังได้เลยนะครับ ส่วนประตูด้านหน้านะครับ ตรงนี้ก็จะเสริมกรณีที่เราไปจ่ายตลาดนะครับเรามี สัมภาระที่ซื้อมานะทั้งเครื่องปรุงหรือว่าอุปกรณ์ที่จะมาประกอบอาหารนะครับ พวกวัตถุดิบต่างๆนะครับ เราก็สามารถเปิดท้ายรถแล้วก็ขนเข้ามานะครับ โดยที่ไม่ต้องเดินผ่านเข้าไปห้องรับแขกนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าสะดวกมากนะครับ แล้วก็กรณีฝนตกนะครับ ถ้าเราเดินผ่านระเบียงเนี่ยมันอาจจะเปียกนะครับ เพราะว่าตรงระเบียงเนี่ยเป็นแบบ outdoor นะครับ ไม่มีหลังคาคลุม เราก็สามารถเข้าบริเวณห้องครัวได้เลยนะครับ แล้วก็เข้ามายังโซนภายในบ้านโดยที่ไม่เปียกฝนนะครับ นี่เป็นรีวิวชั้นล่างนะครับ ต่อไปนะครับ มาดูชั้นบนกัน ชั้นบนนะครับ ชั้นบนจะประกอบไปด้วย 2 ห้องนอนนะครับ 1 ห้องน้ำนะครับ แล้วก็จะมีบันไดขึ้นนะครับ ระหว่างห้องรับแขกนะครับ เดินตรงขึ้นไปเลยนะครับ ประตูก็จะแยกซ้ายขวานะครับ เป็นห้องนอนใหญ่แล้วก็ห้องนอนเล็กด้านหลังนะครับ 2 ห้องนี้ใช้ห้องน้ำร่วมกันนะครับ ไม่ได้ทำเป็นห้องน้ำรวมนะครับ ถ้าสมมุติว่าทำเป็นห้องน้ำในตัวห้องใดห้องหนึ่งอีกห้องหนึ่งก็ลำบากหน่อยต้องเดินลงบันไดมาเข้าห้องน้ำด้านล่างนะครับส่วนห้องหน้านะครับ ห้องหน้าก็ขนาดจะใหญ่กว่าห้องด้านหลังนะครับ แล้วก็มีระเบียงให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเหมาะสำหรับเป็นห้องสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะครับ ก็มีระเบียงสำหรับชมวิวด้วยนะครับ ถ้าวิเคราะห์นะครับผมว่าห้องเนี้ยน่าจะเป็นห้องคุณพ่อคุณแม่นะครับ ด้านหลังก็จะน่าจะเป็นห้องของลูกๆนะครับ ส่วนชั้นล่างก็แล้วแต่ถ้าเรามีสมาชิกในครอบครัวอาจจะเป็น ลูกๆอีกคนนึงก็ได้ หรือพ่อแม่ก็ได้อาจจะไม่ชอบชั้นบนนะครับ เพราะว่ามันขึ้นลงบันไดเนี่ยบ่อยนะครับ ก็เลือกชั้นล่างได้นะครับ ชั้นล่างก็ถ้าสมมุติว่าย้ายประตูเป็นห้องน้ำในตัวก็ถือว่าห้องใหญ่มากแล้วก็น่าใช้สอยนะครับ น่าอยู่เหมือนกันนะครับ ไปเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของขนาดห้องกันนะครับสำหรับตัวบ้านหลังนี้นะครับ จะมีความกว้างอยู่ที่ 11.5 เมตรนะครับ โดยจะแบ่งเป็นถ้ามองหน้าบ้านจะเห็นเป็น 3 ช่วงเสานะครับ ช่วงแรกก็คือฝั่งห้องนอนฝั่งซ้ายมือนะครับ จะเป็นโซนที่เป็นห้องนอน ตัวนี้จะกว้างหน่อยนะครับ กว้างที่4เมตร50นะครับ แล้วช่วงกลางนะครับ ระเบียงตรงนี้จะกว้าง 3 เมตรนะครับ และก็ฝั่งห้องรับแขกนะครับ ก็จะกว้างประมาณ 4 เมตรนะครับ แต่ห้องนอนด้านหลังนี่กว้างมากกว่า 4 เมตรนะครับ เพราะว่า 4 เมตรอยู่ตรงเสานี้นะครับ ก็จะมีพื้นที่เพิ่มมาอีกนะครับ ก็น่าจะเพิ่มมาอีกประมาณเมตรหนึ่งนะครับ เมตรหนึ่งก็จะเป็นกว้างประมาณ3เมตร10คูณ5เมตร ถือว่าห้องใหญ่มากนะครับ แต่ก็อาจจะใหญ่ไม่เท่าห้องบนนะครับ ห้องบนนี่มีความกว้างถึง4เมตร50คูณ4เมตร50เลยนะครับ ถือว่าเป็นห้องนอนที่ใหญ่มากนะครับ ส่วนห้องนอนด้านหลังนะครับ ชั้นบนก็จะเล็กหน่อยนะครับ ก็อยู่ที่3เมตร50คูณ4เมตร50คือจริงๆขนาดนี้ไม่ถือว่าเล็กนะครับ แต่ถ้าเทียบกับอีก2ห้องก็ เล็กแต่ว่าในความเป็นจริงขนาดห้อง3เมตร10คูณ4เมตร10นี้ถือว่าเป็นห้องที่ใหญ่มากต่อมานะครับเดี๋ยวจะมาดูเรื่องของขนาดที่ดินนะครับที่เหมาะสำหรับสร้างบ้านหลังนี้นะครับถ้าเราเว้นรอบบ้านนะครับกันพื้นที่ไว้2เมตรนะครับที่ดินที่เหมาะสำหรับสร้างบ้านหลังนี้ก็คือเราจะบวก4เมตรเข้าไปนะครับอย่าง 11.5 บวก 4 ก็จะเป็น 15.5 นะครับส่วนความลึกผมจะวัดเสาต้นสุดท้ายนะครับแล้วก็มาถึงตรงระเบียงนะครับก็คือถ้ารวมกันแล้วจะอยู่ที่ 11.5 นะครับเพราะฉะนั้นถ้าบวก4เนาะหลังบ้าน2เมตรหน้าบ้าน2เมตรก็จะเป็น 15.5 โอเคแสดงว่าบ้านหลังนี้นะครับมีความกว้างความลึกเท่ากันเลยก็คือ 11.5 เพราะฉะนั้นที่ดินที่เหมาะสำหรับสร้างบ้านหลังนี้นะครับในการยื่นขออนุญาตแล้วไม่ติดเรื่องพรบควบคุมอาคารนะครับที่ดินที่เหมาะก็คือ 15.5 คูณ 15.5 นะครับเป็นไซส์แบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสได้เลยนะครับหรือแต่ว่าถ้าเอาเข้าจริงๆนะผมว่าควรจะเผื่อหน้าบ้านสักหน่อยนะครับถ้าเว้น2เมตรอย่างที่ผมอธิบายบางทีเราจอดรถได้แค่ใต้ถุนนะครับสมมติเรามีรถ2คันเนี่ยเราจะไม่สามารถมีพื้นที่จอดรถเพราะฉะนั้นก็ควรจะกันไว้เผื่อจอดรถด้านหน้าแล้วก็จัดสวนหรือว่าเผื่อกิจกรรมอย่างอื่นด้วยนะครับก็เผื่อเท่าไหร่ก็แล้วแต่ลองพิจารณากันนะครับถ้าจะให้จอดรถได้อีกคันหนึ่งนะครับก็ต้องเผื่อไปถึง5เมตรหรือ6เมตรเลยนะครับถ้าเรื่องจัดสวนอะไรธรรมดาก็เผื่อสัก 3-4 เมตรก็พอนะครับต่อไปนะครับในเรื่องของงบประมาณในการก่อสร้างนะครับหลังนี้ผมคำนวณพื้นที่ใช้สอยออกมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งชั้นบนชั้นล่างแล้วก็รวมที่จอดรถด้วยนะครับพื้นที่ใช้สอย175 ตารางเมตรนะครับ175ผมจะคำนวณอย่างนี้นะครับผมจะคำนวณเป็นราคาประเมินนะครับกลางๆนะครับกลางๆก็คือก็อยู่ที่ประมาณ 12,000 บาทนะครับ ผมจะคำนวณเลย คำนวณมาแล้วนะครับค่าก่อสร้างหลังนี้นะครับโดยประมาณนะครับเพราะว่าประเมินด้วยราคากลางๆนะครับที่ผู้รับเหมาส่วนใหญ่เขารับกันนะครับแต่ว่าในช่วงนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องของราคาเหล็กที่มันขึ้นมาสูงมากนะครับในช่วงสถานการณ์โควิดอย่างนี้นะครับเราก็ต้องเผื่อตรงนี้ด้วยอาจจะเป็น2 ล้าน 2 2 ล้าน 3อย่างเงี้ยครับเผื่อขึ้นไปหรือว่าถ้าสมมุติว่าได้ผู้รับเหมาที่พูดง่ายๆคือช่วงเนี้ยงานมีน้อยมากนะครับงานก่อสร้างอาจจะได้ผู้รับเหมาที่รับไม่แพงนะครับพอได้เลี้ยงลูกน้องแล้วก็เราก็ลดพวกกลุ่ม วัสดุนะครับสเปควัสดุช่วยอย่างเงี้ยที่เราเลือกราคาที่มันไม่สูงมากมันก็จะทำให้ราคาตรงเนี้ยซอฟลงมาได้นะครับเพราะฉะนั้นราคานะครับอันนี้ก็ยังไม่แน่นอนนะครับแต่ว่าประเมินคร่าวๆนะครับก็อยู่ประมาณ 2,100,000 บาทนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ